Toyota Vios นะครับผม คันนี้ปี ศูนย์สาม เกียร์ออโต้ตัว S สี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แอร์เย็นฉ่ำครับคันนี้ ภาษี หกเจ็ด เลยตุลาเลยครับผม หลังคา มีซีดนิดนึงครับ ภายใน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้สองบาน ข้างขวา ข้างซ้ายไม่ลงนะครับ ต้องไปเช็คเอา เครื่องเสียงไม่ติดครับ อันนี้ชื่อเดียวติด อันนี้เป็นไมค์ดิจิตอล ตำหนิสีนะครับตัวนี้ เคยทำมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็มีหลังคาเนี่ยที่มันซีดตรงนะครับ นอกนั้นก็ใช้ได้ เกียร์ออโต้ขับสบายครับคันนี้ อันนี้เคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกแล้ว ไม่ได้ลงเล่น เดี๋ยวไปดูท้ายรถ ได้หน้าเดิมท้ายเดิม ไม่มีชนหนักครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ไม่ดันนะครับ ไม่ดันไม่ชน ราคาตั้งไว้ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เล่มชุดโอนครบครับ ไม่ต้องรอ ซื้อรถขับกลับได้เลย ขอบคุณมากครับ